สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับในชุดรับเช้าของเรานะครับ ก็มาพบกับพี่สมาชิกอีกแล้วพี่นะ ช็อตเด็ดในช่วงเช้านี้นะครับก็เป็นชุดนะต้องใช้ว่าชุดหลากหลายนะครับหลากหลายหน้าไพ่เช่นเคยนะครับนะเอาใจคนตื่นเช้าซะหน่อยนะครับในราคาเบาพี่นะครับเริ่มต้น 300 บาทแนวผมนะพี่นะเริ่มต้น 300 บาท พร้อมส่งนะครับดูดิพี่ราคาเริ่มต้นคำว่าพร้อมส่งนี่มันเป็นแบบไหนนะครับสวยจริงหรือเปล่านะครับหน้าพระวันนี้หลากหลายจริงไหมลองรับชมไปพร้อมกันนะพี่นะนะครับฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ในคลิปนี้ไว้ด้วยนะพี่นะไว้เป็นกำลังใจกันนะครับ ช่องทางการติดต่อขึ้นไว้แต่เริ่มต้นเลยพี่นะครับโทรเข้ามาหาผมได้เลยนะครับในช่วงเช้าเน้นย้ำนะพี่นะโทรจะไวกว่านะครับมาเดี๋ยวเราเริ่มเลยแล้วกันพี่รายการแรก สำหรับรายการแรกในชุดเช้านี้นะครับ เอาเป็นพระเหรียญดีกว่าพี่นะเพิ่งไปได้เหรียญนี้เข้ามาเนี่ยนะครับเหรียญหลวงพ่ออ่ำนะ นะครับเหรียญหลวงพ่ออ่ำวัดวงคล้องอยุธยาพี่ นะวัดวงคล้องอยุธยานะครับเป็นเหรียญรูปทรงหยดน้ำ ด้านหลังก็จะเป็นตัวยันท่านนะครับ อันนี้อาจจะเป็นสายอยุธยานะพี่นะนะครับพี่ๆท่านใดมีความรู้ความเชี่ยวชาญหรืออาจจะเป็นพระพื้นที่พี่ๆนะครับต้องจัดแล้วพี่หลวงพ่ออ่ำวัดวงคล้องอยุธยาครับพี่เอา300นะเพิ่งได้มาตอนเช้านี่แหละพี่เนี่ยดูดิหลายรายการเหลือเกินนะครับในช่วงเช้านะแล้วก็อุปคุตครับพี่ อุปคุตนี่ก็เนื้อสำริดดูง่ายสบายตาดีพี่นะครับนะการบรอกการเทนะครับนะประคำเป็นเม็ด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 เลยพี่เนื้อสำริดดูง่ายสบายตา นะครับพี่เนื้อสำริดดูง่ายสบายตานะครับด้านหลังบอกถึงกระแสโลหะถึงความเก่า นะบ่งบอกกระแสโลหะถึงความเก่าครับพี่นะครับนะประคำเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเลยนะครับในราคาในช่วงเช้านะครับเอา300อุปคุตเอา300 บาทนะครับอุปคุต300นะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้เขาเรียกว่ายอดขุนพลองค์เล็กนะพี่นะเป็นพระเนื้อดินนะครับพี่ดูแล้วกันนะครับพระเดิมขนาดไหนอ่ะเพิ่งได้มาในช่วงเช้าเนี่ยพี่นะครับพระเดิมขนาดไหนพี่น่าจะมองกันออกนะครับคราบทองเนื้อพระนะครับคราบทองเนื้อพระความเก่าความแห้ง เห็นไหมนะครับอันนี้น่าจะเป็นยอดขุนพลองค์เล็กๆอาจจะเป็นคล้ายๆหอมเดี่ยวอ่ะเคยเจอไหมหอมเดี่ยวพิมพ์เล็กอ่ะ300 บาทนะครับคือผมก็ไม่มั่นใจหรอกพี่จะใช่หอมเดี่ยวพิมพ์เล็กหรือจะเป็นหอมที่ไหนนะครับเอาลองดูแล้วกันเพิ่งได้มานี่ก็เหมือนกันพี่ดูดิอันนี้เป็นพระน่าจะเป็นไม้พญางิ้วดำเปล่าอันนี้มันกรอบมันเก่าจริงนะผมก็ไม่อยากจะระเบิดให้พี่ๆได้ดูว่าสิ่งที่ผมได้มาในช่วงเช้าก็ได้ความเก่าแบบเนี้ยพี่นะครับนะดูดิ สิ่งที่ชาวบ้านเขาเก็บกันอะนี่เป็นน่าจะเป็นไม้พญางิ้วดำนะครับส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นไม้พญางิ้วดำนะครับในการแกะออกมานะครับซึ่งก็สวยอยู่แล้วคือถามว่ามันมีความเก่าไหมพระมีอายุไหมแน่นอนพี่ 100% นะครับแบบนี้มีอายุแน่นอนแต่จะให้ผมเจาะจงไปว่าจะเป็นของหลวงพ่อนั้นหลวงพ่อนี้นี่ไม่มีความรู้นะครับเอา300ให้พี่ๆที่ชื่นชอบแล้วกันนะครับเกี่ยวกับพระพุทธนะพี่นะไม้แกะนะไม้พญางิ้วดำแน่นอน 100% แล้วก็ไม่ได้นี่เข้ามาองค์เนี่ยเป็นปลาตะเพียน ซึ่งเขาจานยันเป็นหลวงพ่อจงนะครับเขาบอกผมเป็นหลวงพ่อจงแต่จะไม่จะใช่หรือไม่ใช่อันนี้ต้องอ่านอักขระเลขยันเอาแล้วกันนะครับเพราะเราก็ไม่เป็นอยู่แล้วนะเขาเป็นปลาตะเพียนหลวงพ่อจงหรืออะไรเนี่ย ผมก็ไม่ได้แกะเลยนะพี่ไม่ได้ดูเลยนะครับได้มาก็เล่นให้เลยช่วงเช้าเนี่ยช่วงเช้าอย่าแปลอะไรกันมากมายนะพี่นะได้มาก็แกะให้ดูเลยเนี่ยเป็นปลาตะเพียนสารหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก300เนี่ยกล่องเขาอยู่เนี่ยเห็นไหมรอยยุบยังอยู่เลยเนี่ยรอยยุบเป็นรูปปลาเลยนะครับผมไม่ได้แกะไงดูดิเห็นไหมยังเป็นรอยรูปปลาเลยพี่นะครับไม่เคยแกะนะครับของเราไม่แกะแล้วได้มาก็ให้ดูเลยนะครับเอา300 บาทนะครับปลากระพงได้ไหมไม่ใช่ปลาตะเพียนแล้วปลากระพงไปเลยแล้วกันนะครับตัวใหญ่ดี ตัวใหญ่ดีไปต่อนะครับนี่ เหรียญหลวงพ่อแดงนะครับซึ่งพ่อแดงเหรียญนี้ผมว่าดูง่ายนะเหรียญลูกไข่เล็กนะครับตอนนี้เขากำลังเก็บกันเลยนะครับพี่ๆตอนนี้เขากำลังเก็บกันเลยนะพี่นัทนะครับเหรียญหลวงพ่อแดงนะพี่นัทปี03เป็นเหรียญลูกไข่เล็กนะครับเหรียญไข่เล็กหลวงพ่อแดง นะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาเนี่ยโอ้โหพระแท้ดูง่ายพี่นะครับแบบนี้ก็น่าเก็บนะครับในราคาประมาณแบบ500 บาทอะไรประมาณนี้น่าเก็บมากนะครับราคาแบบเบาๆหลักร้อยต้นๆเนี่ย เอา500 บาทนะครับคือหลักร้อยต้นๆคือเป็นพระที่น่าเก็บนะครับพ่อแดงนะครับสำหรับพ่อแดงน่าเก็บมากนะครับเพราะได้บ้านนี้มาก็หลายรายการนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอ่ะมันจะเก๊ไงพี่ดูดิ สวยเลยนะครับอันนี้น่าจะเป็นบ้านกลางห้าเหลี่ยมนะครับห้าเหลี่ยมดูเนื้อเนี่ย นะครับบางทีเนื้อเงี้ยมันปฏิเสธไม่ออกพี่ดูกวดแล้วกันนะครับมันไม่ใช่เนื้อทำใหม่แบบส้มๆปัดเลื่อมๆมันๆนะครับอันนั้นไม่ใช่อ่ะมันคือพระเนี่ยนะครับเนื้อดินเขาจะบ่งบอกอายุพระนะครับเนี่ยส่องไปเนี่ยเนื้อดินเขาจะบ่งบอกเลยว่าพระเก่าพระใหม่ มันหลบสายตาไม่ได้พี่นะครับในช่วงเช้าๆพี่นะมันหลบสายตาไม่ได้หรอก นะครับแล้วพระดูด้านหลังนี่ด้านหลังนี่ดูง่ายเลยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมร่องรอยแกบหลุดล่อนร่องรอยกวดนะครับนี่คือบ้านกลาง 100% นะครับไม่ใช่อยุธยาไม่ใช่ที่อื่นเลย ถ้าดินละเอียดกว่านี้อาจจะเป็นอยุธยาก็ได้นะครับอันนี้บ้านกลางแน่นอนเอา500 บาทนะครับคือเรามาวิเคราะห์กันในช่วงเช้าในยามเช้านะครับแล้วก็นี่ครับพี่นะครับองค์นี้คือหล่อพ่อทา เห็นไหมหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับเป็นหล่อรุ่นแรกนะ ดูโลหะที่ไม่เข้ากันดีไหมยังมีรอยหมุนหมุนวนๆรอยยุบยุบย่นย่นนะครับรอยเหี่ยวรอยย่นของเนื้อหามวลสาร เห็นไหม เอา300อ่ะ แล้ว300 บาทนะครับ300วางไว้ด้านบนนี้แล้วกันนะครับ300นะวางไว้ด้านบนนี้แล้วกันแล้วนี่300เอาวางไว้นะครับเดี๋ยวจะงงนะครับอันนี้300โซน300ไปใส่กันในมั่วเลยนะพอขายปุ๊บงงไปอีกนะราคาเนี่ยอย่าไปใส่กันมั่วนะครับเดี๋ยวงงราคานะครับอ่ะต่อไปครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นของหลวงพ่ออันนี้จะเป็นพ่อพระไสย นะครับพ่อพระไสยครับพี่ นี่ดูการตอกผมไม่ได้ชอบอะไรหรอกพี่นะผมชอบการตอกของท่านเนี่ย การตอกของหลวงพ่อพระไสยเนี่ยในร่องเขาจะเป็นแบบเหมือนเส้นเสี้ยนเหมือนเส้นขนแมววิ่งอ่ะ มันเส้นแล้วร่องตอกนี่เก่า นะครับพี่ร่องตอกนี่ไม่ใช่ร่องใหม่นะร่องเก่า เห็นไหม พ่อพระใส เอา300นะพ่อพระใสเอาไป300 บาทนะครับคือไหนเราแบ่งได้เราก็แบ่งนะไปซีเรียสใช่ไหมไหนแบ่งได้เราก็แบ่งนะครับ300 300แล้วก็เต่าเนี่ยเต่าลายนี้พี่เคยเห็นไหมเนี่ย ลายกระดองแบบนี้ไม่เคยเจอส่วนมากจะเจอเป็นหมุดใช่ไหมตอกตอกตอกอย่างนั้นเคยเจอกลมๆไอ้อย่างเป็นตารางยังไม่เคยเจอนะไม่ค่อยได้เจอด้วยดิ และจะเป็นของหลวงพ่อเงินบางคลานด้วยดิ เนี่ย ดูเนื้อได้เลยพี่นี่คือเนื้อพิมพ์ขี้ตาเลยหล่อโบราณแบบนั้นยังไงอย่างนั้นเลยพี่ ยังไงอย่างนั้นเลยเนี่ยเอา500เต่านะครับเฮ้ยเต่าหายากนะไม่ใช่ของเล่นนะครับสิ่งที่ผมได้มาตอนมันไม่ใช่แบบทั่วไปพี่ นะครับเนี่ยดูดินี่ดูแพ้เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่ออ่ำหลวงพ่อรัดวัดหนองกระบอกมีหลากหลายหลวงพ่อเหลือเกินองค์นี้มีรอยจาน เนี่ยองค์นี้มีรอยจานครับพี่ นะครับนะฮะจะได้ไม่เถียงว่าเอ๊ะมีรอยจานไหมนะครับแพะนะ แพะเอา โอ้โหพี่แท้แน่ แท้แน่นะครับจะเป็นของหลวงพ่อนะวัดหนองกระบอกอ่ะลองไปพิจารณาดูเอา500นะครับวัดหนองกระบอกโหดูโคตรง่ายพี่นะครับดูง่ายและได้เดิมอันนี้สมเด็จอยู่ในตลับไมคอนนะเขาใส่ตลับทองแขวนเนี่ยคือมองแล้ววัดระฆังยังไงก็วัดระฆังพี่องค์นี้ไม่มีคราบกรุเลยเนี่ยดูเนื้อเนี่ยเห็นไหมดูเนื้อดูเนี่ยไม่มีคราบกรุเลยวัดระฆังยังไงอย่างนั้นเลยพี่นะครับนี่เศษไม้เศษก้านธูปเห็นไหมเนี่ยครับเห็นไหมร่องรอยเกสรดอกไม้เนี่ยนะร่องรอยเกสรดอกไม้ร่องรอยการเซ็ตตัวร่องรอยยุบร่องรอยย่นนะครับคือแม่งครบเซตเลยอ่ะ นี่คือวัดระฆังนะ เนี่ยครับเห็นไหมดูเนื้อดินี่คือวัดระฆังคือได้มาเช้าปุ๊บผมเล่นให้เลยนะไม่มีการกักพี่ทางเราไม่เคยกักของอยู่แล้ว ใส่ให้แหลกแจกสะบัดไป500 บาทนะวัดระฆังในยามเช้าหูราคาแบบแค่ราคากรุบกริบอะนะราคากรุบกริบมากเลยพี่นะครับไปต่อ นี่อย่างเงี้ยเนี่ยชินราชอะนะครับเนี่ยดูเหรียญหล่อเนี่ยนะครับชินราชเนี่ยพี่เป็นชินราชครึ่งซีกเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์ นะครับชินราชครึ่งซีกนะครับพี่ดูกระแสโลหะได้เลยนะครับชินราชนะ เนี่ยเอา300นะครับชินราชอันนี้จะเป็นของหลวงพ่อกวยพี่นะคุณแผนอุ้มไก่ นะเป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยมที่หลวงพ่อกวยวัดโคสีตารามเลยพี่ถ้าพี่ท่านใดอยากได้ ไอ้เขาเรียกอะไรคุณแผนนะครับพิมพ์ก็ไม่ค่อนข้างไม่ใหญ่นะไม่ได้ใหญ่มากด้วยแล้วแขวนง่ายด้วยนะครับแล้วดูง่ายสบายตาด้วยเอา300 บาทนะครับ นี่ดูดิพระแท้ๆแลดูง่ายๆไม่จัดแล้ว300นะครับ300แบบเขย่าใจอ่ะในยามเช้าอ่ะพี่นะครับแล้วก็เหรียญอาร์มหลวงพ่อโสธรนะ นะครับสำหรับองค์นี้นะพี่นันนะครับเป็นเหรียญอาร์มของหลวงพ่อโสธร หลวงพ่อโสธรนะ ปี07นะครับอันนี้จะเป็น วัดโสธรเห็นไหมเอา300 บาท นะครับ มาต่อกันนะสำหรับรายการต่อไปนะครับองค์ต่อไปนะพี่นันนะครับนี่เลยพี่นะครับเคยเจอไหมของหลวงปู่โตนะเป็นพระกิ่งนี่ดูความเก่าเนี่ยนะครับจริงๆกับพระกิ่งอ่ะประเมินได้จากความเก่านะครับใครจะเล่นแนวไหนตำหนิไหนผมไม่รู้นะครับแต่ผมรู้ที่ความเก่านะครับผมดูก่อนเลยนะครับพระกิ่งหล่อโบราณเนี่ยผมดูเก่าก่อนนะครับเก่าถึงยุคไหมนะครับหลวงปู่โตเป็นแบบไหนนะครับเป็นพระที่ปัดศึกแกล้งเก่าชุบนู่นชุบนี่หรือเปล่านี่หล่อโบราณขนาดแท้เลยพี่นี่หลวงปู่โตนี่ หล่อโบราณขนาดแท้เลยนะครับแล้วพระบ้านๆเนี่ยไม่ได้แกะออกจากกรอบเขาเลยเนี่ยดูกิ่งเห็นไหม คือก้นเนี่ยนะครับเป็นอะไรที่ดูง่ายอย่างนึงคือถ้าพื้นผิวตรงนี้นะเก่า เก่าแต่รอยตะไบใหม่ผมไม่เอาเลยนะครับแล้วกิ่งลั่นเลย เอา500 บาทนะครับแล้วแต่วิธีการดูแต่ละท่านนะไว้นะในยามเช้าของเรานะครับแล้วก็หลวงพ่อเดิมนะนี่หลวงพ่อเดิมอันนี้รูปหล่อปั๊มยอดนิยมเลยหลวงพ่อเดิมคมกิ๊บดูในร่องเนี่ยเห็นเส้นขนแมววิ่งเลยเนี่ย แต่อาจจะใช้ช้ำหน่อยนะครับพี่ๆอาจจะใช้ช้ำหน่อยนะครับแต่ก็อย่างว่าแหละเนาะหลวงพ่อมันก็ต้องมีการใช้บ้างดิพี่นะใช่ไหมเขาพุทธคุณแล้วดูรอยจานเนี่ยซึมไปหมดแล้วไหมกลืนลงไปในเนื้อพระหมดแล้ว300 บาท นะครับ300แล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นถ้ำเสือ นะครับถ้ำเสือนี่สวยเลยพี่ติดหน้าติดตาเลยไหมนะครับไม่ใช่พระเกจินะครับอันนี้ติดหน้าติดตานี่พระเขาสวยอยู่ในฟอร์มอยู่ในเลี่ยมไหมพี่ พิมพ์ใหญ่ด้วยถ้ำเสือเห็นไหมถ้ำเสือพิมพ์ใหญ่ด้วยนะครับแล้วเนื้อนี่เนื้อสุพรรณเลยไหมถ้ำเสือเนื้อสวยที่ผมบอกอ่ะเนื้อเขาจะสวยนะครับเนื้อเขาจะเป็นเอกลักษณ์นะครับสำหรับพระถ้ำเสือนะเอา500 บาทนะครับแล้วก็พระกิ่งนะครับองค์นี้จะเป็นของหลวงพ่อตาวัดมะขามเรียงครับพี่นะครับพระกิ่งท่านค่อนข้างที่จะพบเจอได้น้อยนะไม่ค่อยพบเจอพี่ส่วนมากจะเจอเป็นเหรียญรูปหล่อเจอตะกรุดเจอนะครับแต่พระกิ่งไม่เจอนะครับนานๆจะเจอสักองค์นึงนี่ครับพี่พระกิ่งหลวงพ่อตาบเนี่ยพ่อตาบวัดมะขามเรียง อันนี้ตัวจริงนะครับตัวจริงไม่ใช่ของเทียมนี่ตัวจริงนะครับแก้วจะกรอบทองนะครับนี่ พระกิ่งหลวงพ่อตาบพี่ดูหน้าดูตาท่านได้เลยไม่เหมือนที่อื่น นะครับไม่เหมือนที่อื่นครับพี่ พระกิ่งหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงเอา500พ่อตาบมีนะพ่อตาบมะขามเรียง500 บาทนะครับ500 บาทแล้วก็พ่อพิง นะครับองค์นี้เป็น หลวงพ่อพิงค์ก็พี่วัดโบสถ์นะครับพ่อพิงค์วัดโบสถ์หูพี่รูปหล่อปั๊มนะครับตึงเปี้ย รูปหล่อปั๊มนะครับตึงเปี้ยนี่ดูการอุดกิ่งเนี่ยแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับพ่อพิงค์นะครับปี07นะครับเป็นปี07เอา500หายากพี่รูปหล่อนะครับรูปหล่อพิงค์หายากนะเอา500 บาทนะครับชีราอินโดจีนนะครับพี่องค์นี้นะพี่นะชินนาราอินโดจีนคือกระแสเนื้อเนี่ยนะครับพี่ดูพิมพ์ต้อนะครับพิมพ์ต้อ นะครับพี่ดูกระแสเนื้อเนี่ย อันนี้พระล้างมานิดหน่อยนะครับพระล้างมานิดหน่อยเนื้อยังไม่กลับแต่ผมชอบรอยประกบนะครับผมชอบรอยตะเข็บและรอยประกบเนี่ย ดูดิ เนี่ยรอยประกบเนี่ย นะครับเห็นไหมรอยประกบเนี่ย คือพระมันได้เล้าใจอ่ะได้สวยเลยอ่ะ นะครับได้สวยเลยเอา300 บาทนะครับพระปิตามหาอุด พระปิตาองค์นี้เป็นพระปิตามหาอุดต้องแกะพี่นะไม่แกะมองไม่เห็นนะครับไม่แกะมองไม่เห็นเลยนะครับต้องแกะนะครับเป็นพระปิตามหาอุด นี่ดูเนี่ย เนื้อออกสำริด ปิดตามหาอุดก้นยันเห็นไหมก้นจะเป็นยันเป็นคล้ายๆยันขนมจีนนะขนมเส้นนะนะครับดูดิ โอ้โหเป็นตัวขนมจีนเลยไหมยันเป็นเส้นเส้นเลยเนื้อออกสำริด300ปิดตา300นะครับช่วงเช้าๆนะครับหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับพี่ดูคราบขี้เบ้านี่เนื้อแดงนิยมนะครับเตารีดเอ โอ้โหพี่เตารีดนิยมนะครับเตารีดเอนิยมนะครับนี่รอยตะไบเป็นเขาเรียกอะไรทิศทางตะไบไหมแทงซ้ายแทงขวาหน่อยแทงซ้ายแทงตรงแทงขวาหน่อยนะครับนี่คือรอยตะไบไม่ใช่หินเจียหินเจียทิศทางเดียวกันหมดหินเจียจะเป็นในทางทิศเดียวกันหมดเพราะมันเป็นรอยปัด นะครับเอา500บาทนะครับหลวงพ่อพรหมนะครับหลวงพ่อพรหมเนื้อสวย นะครับพี่ดูในร่องนะในร่องเนี่ยในร่องหนังสือมันจะเป็นรอยเส้นขนแมววิ่งข้างขวางอะวิ่งข้างขวางเป็นรอยทิวทิวทิวดูเลย เอา300พี่ เนี่ยหน้าตาแม่คมชัดลึกเนื้อแดงนะครับรูปหล่อปั๊มก้นระฆังเนื้อแดงครับพี่ก้นวงเดือนเดิมเนี่ยดูเนี่ย300 บาท นะครับ300เราก็แบ่งนะครับในช่วงเช้าๆอ่ะนะครับในช่วงเช้าๆเราแบ่งหมดแหละนะครับแล้วก็องค์นี้จะเป็นชีราชครึ่งซีกนะครับนะเจ้าคุณศรีสนวสุทัศน์แม่ชีราชครึ่งซีกเป็นพิมพ์ชีราชนะไม่ใช่ชีราชเกาหลีนะไม่ใช่ชีราชเกาหลีนี่เป็นครึ่งซีกนะรอยหล่อชัดเจนเนี่ย เป็นพิมพ์ชินราชเลย เอา300โหราคาแบบเบาหวิวมากเลยนะราคา300นะครับองค์นี้ก็พี่นะครับหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลพิมพ์ปั้นเนื้อกะลา หลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลพิมพ์ปั้นเนื้อกะลาโอ้โหพี่ดูเนื้อดิ เห็นไหมพี่ดูเนื้อเนี่ยพิมพ์ปั้นวัดปากทะเลเนื้อกะลานะ เนื้อกะลาผมเอา900พี่ไม่มีอีกแล้วนะครับหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลนะพิมพ์ปั้นเนี่ยดูง่ายสบายตาแบบนี้900 บาทไม่มีอีกแล้วนะครับเหรียญนะครับซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงปู่ทวดหลวงพ่อหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิมนะพี่นะนะครับเป็นเหรียญ พุทธซ้อนนะครับพุทธซ้อนเอา300ได้ไหมราคาเนี้ยคืออยู่ในกรอบเดิมนะไม่ได้แกะด้วยเนี่ยเช้าเช้าเพิ่งได้มาเลยพี่300 บาทนะครับพุทธซ้อน300หลวงพ่อโตครับพี่พ่อโตบ้านกล้วยนะ นะครับองค์นี้เป็นของหลวงพ่อโตบ้านกล้วยนะครับซึ่งพ่อโตบ้านกล้วยอ่ะ เขาจะมีพิมพ์ที่สูงกว่านี้นะครับเป็นพิมพ์ที่เป็นพิมพ์ใหญ่องค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์กลางพิมพ์เล็กหรือเปล่านะพ่อโตบ้านกล้วย 100% พี่พระแท้แลดูง่าย พ่อโตบ้านกล้วย เนี่ย หลวงพ่อโตบ้านกล้วยไม่ใช่ของเล่นพี่นี่ตัวจริงนะครับเอา900พ่อโตบ้านกล้วย900 บาทนะครับหลวงพ่อแดง นะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาพระได้อีกครับพี่ นะครับอันนี้จะเป็นพระป่าหรือเปล่าเนี่ยมี2ขีดอ่ะเนี่ยมี2ขีดเห็นไหมเป็นทางรถไฟนะครับมีเส้นแตกอยู่ตรงศีรษะท่านนะครับมีเส้นแตกอยู่ตรงศีรษะท่านนะครับด้านหลังคือความคมความสวยนะครับหลวงพ่อแดงสวยจริงเหรียญเนี้ยเหรียญนี้เหรียญได้เดิมพี่เพิ่งได้มารอบเช้านะ300 บาทนะครับ300 บาทองค์นี้เป็นของหลวงพ่อเขียนครับพี่ น้ำทองเดิมนะครับหลวงพ่อเขียนนะน้ำทองเดิมๆเลยพี่ ไม่ใช่พระธรรมดานี่ดูนี่หลวงพ่อเขียนเนี่ยพี่ นะครับหลวงพ่อเขียนพิจิตรนะครับเอา เอา500พอเขียนพิจิตรน้ำทองเดิมๆพระสวยมากแล้วก็องค์นี้เป็นสแตมนะครับสแตมครับพี่โอ้โหพี่ดูเส้นขนแมววิ่งเนี่ย ฮะสแตมนะครับเส้นขนแมวนี่วิ่งพรึบเลยนะแนวสแตมปีเถาะนะครับ อันนี้จะเป็นปี30นะสแตมนะสวยนะครับนะโอ้โหพี่ผิวอย่างเงี้ยไม่จัดเหรอ เอา300เอ้ยเอา500บาทนะครับไม่300 500นะ500บาทนะครับวัดท้ายตลาดดูง่ายสบายตาพี่นี่วัดท้ายตลาดตรงเนื้อแบบนี้นะครับนะเนื้อที่เขาแย่งชิงกันนะพี่นี่ดูเนื้อเนี่ย แนววัดท้ายตลาดพิมพ์สมาธิ แนววัดท้ายตลาดพิมพ์สมาธิหลังยันครบครับพี่ดูดิ ปึกเลย ปึกเลยนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์สมาธินะ300บาทนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน ว่าน97พิมพ์ใหญ่นะ เนี่ยว่าน97พิมพ์ใหญ่นะดูเนื้อเนี่ย ดูเนื้อเนี่ยนี่คือหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะพี่นะเนื้อออกโซนเทากากยายักษ์ชัดเจนนะครับพี่กากยายักษ์ชัดเจน นี่คือเนื้อว่าน97ครับพี่ ไม่น่าใช้ตรงไหนอะดูดิ นี่ดูหน้าเนี่ย โอ้โหพี่500นะครับราคาแบบกรุบกริบมากนะครับในช่วงเช้านะแล้วก็ปิดตาจันปานนะครับโอ้โหเขาอ้อ 100% นะครับไม่ได้มั่ววัดด้วยองค์นี้เขาอ้อแบบ 100% นี่ดูรอยหยอดรอยเท ดูรอยหยอดและรอยเทนะครับเขาอ้อแบบ 100% นะครับเขาอ้อแบบนี้เอา500เขาอ้อปิดตาอาจารย์ปานเขาอ้อ นะครับหลวงปู่ทวดเนื้อแดงครับพี่นะครับโอ้โหเนื้อแดงแรงฤทธิ์เลยล่ะนะครับองค์นี้ยาขัดแดงๆนะยาขัดเดียวกับเบตงนะครับยาขัดเดียวกันเลยพี่บัวรอบเบตงอ่ะนี่เลยพี่ยาขัดแดงๆแบบนี้เลยนะครับเป็นเตารีดนะเห็นไหมเตารีด05นะยาขัดแดงเหมือนกันเลย นี่ ดูได้ดูยาขัดได้เลยนะใช้ยาขัดแดงเดียวกันนะปกติหลวงปู่ทวดจะเป็นเนื้อสีนี้ออกน้ำตาลหน่อยอันนี้ยาขัดแดงนะครับ ยาขัดแดงหลวงปู่ทวดอ่ะเอา900ไม่เคยเจอแน่นอนนะครับแล้วแทบจะไม่หาไม่เจอเลยพี่นะครับไม่มีอีกแล้วแล้วก็องค์นี้พี่นะครับหลวงปู่ทวดเนื้อหลวงพ่อเดิมเนื้ออัปปะก้า นะครับหลวงพ่อเดิมเนื้ออัปปะก้า ฐานกลม อัปปะก้าฐานกลมครับพี่รอยจานยังเห็นเห็นไหมเห็นทางรอยจานไหมคือรอยจานเขาซึมลึกลงไปในเนื้อพระแล้วนะครับรอยจานนะ คือซึมลึกลงไปในเนื้อพระแล้วนะครับแล้วพระอยู่ในฟอร์มต้องใช้ว่าสวย ดูดิ หลวงพ่อเดิมเอา500เนื้อปากก้า เนื้อปากก้าเอา500 บาทนะครับแล้วก็ศิวลีจกบาทอันนี้คือดูดิหลวงปู่โต๊ะนะเขาเขียนไว้เลยเนี่ยศิวลีจกบาทเนื้อเงินนะ นะครับพี่เนื้อเงินนะ นะครับโอ้โหทางเราก็จัดให้ดิเนี่ยศิวลีเนี่ยนะครับเนี่ยพระศิวลีนะพี่นะนะครับดูดิมหาลาภนะครับหลวงปู่โต๊ะครับพี่ ศิวลีจกบาทนะครับนี่ครับพี่นะครับหลวงปู่โต๊ะ เนื้อเงินเอา500 500นี่ใครไวใครได้นะครับเป็นราคาโปรโมชั่นในช่วงเช้าของเรานะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะเป็นพระท่ากระดานนะครับเดี๋ยวขออนุญาตต้องขออนุญาตแกะนะครับเพราะอยู่ในกรอบเนาะต้องขออนุญาตแกะสักนิดนึงสักนิดนึงนะครับแกะให้เห็นนะครับว่าเดิมๆของเราเดิมจริงนะครับ นี่มาเดี๋ยวผมจะแกะพี่ๆได้รับชมเอาแบบว่าใกล้ชิดเลย นะครับในช่วงเช้าเราก็แกะนะเห็นไหมในช่วงเช้าถ้าพระเราได้มาในช่วงเช้ามันยังคลุมเครือเราต้องแกะ นะครับเพราะว่าถ้ากระดานเราต้องให้เห็นชัดๆพี่ดูเนื้อดิเห็นไหมสนิมแดงเห็นไหมแดงเขาจะแดงเป็นละอองออกมาเลยเห็นไหมเป็นเม็ดเม็ดเม็ดพี่ดูในซอกลึกๆเนี่ยนี่คำว่าสนิมแดงเนี่ยมันจะต้องแดงแบบนี้ออกมานะครับแดงออกมาจากในเนื้อพระ ไม่ใช่แดงออกไปจะแบบเคลือบๆไม่ใช่ไปทาสีไปเคลือบไปชุบนะครับมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่พี่มันคนละแบบกันนี่ถ้ากระดานมันต้องจี๊ดจริงนะครับ นะครับถ้ากระดานต้องจี๊ดจริง นี่แดงเป็นละอองขึ้นมาเป็นเม็ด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 นี่คือสนิมแดงกาญจนบุรีจ้ะพี่จ๋า900 บาทนะครับถ้ากระดานพี่900เดี๋ยวผมใส่กรอบไปที่หลังนะนี่ครับเดี๋ยวผมใส่กรอบไปที่หลังแล้วก็นี่ดูเขาใส่ไว้ในวัดเกตสึกหน่อยเหลือแต่แกนแต่คำเดียวเลยพี่ดูง่ายได้พุทธคุณ นะดูง่ายได้พุทธคุณนะครับ แกร่งจริง เอา500 บาทวัดเกตออกจะสึกหน่อยแต่พี่ได้ใช้พุทธคุณนะครับเอาผงท่านไปใช้พุทธคุณได้ เอา500 บาทไม่มีแล้วพี่นี่กรอบเดิมด้วยมาแบบนี้เลยเอาไป500นะครับแล้วก็นี่ครับพี่หลวงพ่อเงินเขามัดไว้นะผมยังไม่ได้ไปแกะดูเลยเนี่ยเขามัดไว้เลยพี่เนี่ยเจ้าของเดิมเขามัดไว้เลยนี่พิมพ์ขี้ตาครับพี่สามชาย เห็นไหมดูความสวยดินี่ผมก็ไม่ได้ไปงัดของเขานะครับต่อหน้าหลวงพ่อเงินนั้นศักดิ์สิทธิ์พี่ก็รู้หลวงพ่อเงินศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนไม่เคยงัดด้วยต่อหน้าหลวงปู่เลยนะครับไม่เคยงัดออกจากกรอบมาแบบนี้ให้แบบนี้ นะครับมาแบบนี้ให้แบบนี้แค่ผมส่องหน้ากับส่องหลังนี่ก็น่าจะโหน่าจะจี๊ดใจแล้วพี่นะครับก็น่าจะจี๊ดใจแล้วพี่นะครับราคาแบบนี้นะราคาไม่ข้ามหลักพันนี่ผมขอคำเดียวเลยว่าสุดจะคุ้มแน่นอนนะครับเอาไปอาราธนาขึ้นคอได้เลย นะครับพี่เอาไปอาราธนาขึ้นคอได้เลยเอาไป500 บาทนะครับรายการสุดท้ายและท้ายสุดกับพี่นะครับสมเด็จพิมพ์ปกโพ องค์นี้นะครับน่าจะเป็นโอ้โหดูหูป่าบ่านี่ดูนี่เป็นไงความสวยแก่ตังอิ้วด้วยนะครับดูความสวยที่แก่ตังอิ้วด้วยนะครับเนื้อเป็นก้อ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 นเลย นะครับพี่เนื้อเป็นก้อนก้อนก้อนเลยสวยงามนะครับคำเดียวเลยสวยงาม องค์นี้สวยจริงพี่เอา500 บาทนะครับปกโพองสุดท้ายนะ500 บาทนะครับมันจะเป็นวัดระฆังหรือเปล่าคือแก่ตังอิ้วเหลือเกินแล้วพระสวยมากเอาไป500 บาทนะครับเช้านี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆท่านใดสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ